Welcome to my playground. 너와 함께라면 어디든지 언제까지라도.
สวัสดีค่ะทุกคน กลับมากับเราในคอนเทนต์การ์ดกันอีกแล้ว คือจริงๆเราไม่ได้อยากทำคอนเทนต์การ์ดอีก แต่ว่าใจนึงมันก็อยากทำใจนึงมันก็ไม่ได้อยากทำใช่ปะมันเป็น feel แบบกาสลองกับซองปีบอะตอนนี้ก็คือทุบหลังเราแอนและตีกันเอง แต่ว่าคอนเทนต์การ์ดวันนี้เรามาป้ายยาทุกคนเรามาป้ายยาทุกคนนะ คือทุกคนก็จะเห็นทั้งชื่อคลิปแล้วก็ตรงนี้แล้วคือจะบอกว่าเราอะไปเห็นแฟ้มการ์ดอันนี้จากใน TikTok แล้วก็รู้สึกแบบถูกชะตามากๆ ก็เลยหาซื้อเลยแบบหาซื้อ ก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเรายังโดนคนป้ายยามาได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมาป้ายยาทุกคนนะ วันนี้ที่จะมาป้ายยา ก็คือเป็นแฟ้มของ Jamstudio นี่เห็นไหมมีความวิบวับวิบวับวิบวับตรงนี้ ซึ่งเราต้องบอกก่อนว่าเราอะไม่ได้รู้จัก Jamstudio มาก่อน เพราะว่าแฟ้มที่เรารู้จักเนี่ยก็จะมีแบบแบรนด์ต่างๆ ก็คือจะมีSanrio ใช่ไหมมี Sanrio มี Beyond D มี Be Love มีอะไรอีก มี Tense แค่นั้นที่เอามูจิด้วยอะไรแบบนี้แล้วก็แบบไม่ได้มีแบรนด์แต่ว่า Jamstudio อะเราเพิ่งมารู้จักตอนที่เราเห็นคนเขา Review ใน TikTok นั่นแหละ เราก็เลยไปทำการ research มา ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ซื้ออันนี้มาจากร้านนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาจากร้านที่เป็นร้านพีหรือร้านอะไรเงี้ย เราซื้อแบบส่งต่อมา คือเราอยากได้มากๆ แต่ว่าจริงๆอ่ะ เราก็ไปทำการหาข้อมูลมาให้ทุกคนแล้ว เป็นไงบอกแล้วว่าเราจะมาป้ายยา ก็คือจะมาป้ายยาของจริง นี่เดี๋ยวให้ดูน้องภายนอกนะ ก่อนที่จะแกะ นี่ก็คือเขาแกะมาแล้ว พวกเขาแกะเรียบร้อยมาก คือเป็นเรานะตรงเนี้ยเละ อุ้ยแต่ว่าถุงขาด อุ้ย เห็นไหมบอกแล้วถ้าเป็นเราอะเละ อุ้ยดูดิ ไม่เป็นไรแทนแทนอันนี้ก็จะเป็น โอ้ยน้องน่ารักมาก น้องขนาดแบบเหมือนสมุด planner ทุกคนน้องเล็กแบบเล็กเล็กเล็กๆแบบพกพาไปไหนมาไหนได้เลย อันนี้เป็น Jamstudio รุ่น 2 นะคะ ก็คือ Jamstudio อ่ะน่าจะมีทั้งหมด 2 รุ่นจากที่เราไป research มานะ มีทั้งหมด 2 รุ่นก็คือมีรุ่นแรกกับรุ่น 2 รุ่นแรกเนี่ยมันจะเป็น feel แบบเป็นยางรัดตรงนี้ แต่รุ่น 2 มันจะเป็นแบบป๊อกแป๊กนะ ซึ่งเราอะชอบแบบรุ่น 2 เพราะว่าเราชอบป๊อกแป๊กดูสิ แบบป๊อกแป๊กอย่างเงี้ย แล้วก็มีทั้งหมด 3 สีนะคะ มีอันนี้ของเราเป็น Milky Way นะ แล้วก็มีสี Twinkle Peach แล้วก็ Aurora Purple แต่เราอะเลือก Milky Way มาเพราะว่าเราชอบความเป็นสีขาวแล้วก็มีตัดด้วยสีม่วง นี่ก็คือภายนอกนะ น้องก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ไปดูข้างใน เรามาเปิดข้างในกัน ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็คือช่องตรงนี้เนี่ยสามารถแบบใส่เปลี่ยนปกได้อ่ะฮะ คือต้องบอกก่อนว่า ที่เราเลือกที่จะซื้อ Jamstudio มาเพราะว่าหนึ่งก็คือน้องเล็กกระทัดรัดเหมือนปก planner คือเหมือนเราชอบแบบแฟ้มที่มันไม่ได้ใหญ่มากเพราะว่ามันแฟ้มการ์ดเราไม่ได้เยอะนะเราก็เลยชอบแบบเหมือนสมุดอะไรเงี้ย แล้วก็สองคือมันเปลี่ยนหน้าปกได้ตลอดเวลา แบบอยากเปลี่ยนแบบนาทีนึงครึ่งชั่วโมงเปลี่ยนก็ได้อะไรเงี้ย น่ารัก แล้วก็มาดูที่ช่องบ้าง ช่องน้องจะเป็นแบบ 4 ช่องนะคะ ใส่ได้ทั้งหมด 96 ใบแบบหน้าหลังนะ แต่ถ้าสมมติว่าหน้าเดียวก็จะเป็น 48 ใบ แต่ว่าเขาผลิตให้ไปใส่ 2 หน้าเดียวเห็นไหมหน้าหลัง แล้วก็ใส่แบบข้างก็จะกันฝุ่นมาก แล้วก็ช่องเนี่ยพอดีกับตัวการ์ดมากๆ แบบมากๆ ซองที่แนะนำให้ใส่ด้วยกันนะก็คือจะเป็นสยามบอร์ดเกมรุ่นนี้นะที่เป็นรุ่น Violet รุ่นนี้ก็คือจะใส่ได้แบบพอดีเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูด้วย แล้วก็ที่ทิ้งท้ายไว้ว่า เราไม่ได้ pre ร้านแต่ว่าเราไป research ร้านมาให้นะ ก็คือร้านนี้แทนชื่อร้านว่า All Sold Out Shop นะคะ เป็นร้านที่ตอนแรกเราอะก็คือเห็นเขามีพร้อมส่งแหละก็เลยทักไปแต่ว่าเขาสีเนี้ยมันหมด แล้วเขาก็บอกเราว่าเดี๋ยวมันจะมีเข้านะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็ลองไปตามได้ถ้าสมมติว่าอยากได้แบบเรานะ ก็คือร้านนี้ All Sold Out Shop นะค่ะ เดี๋ยวเราไปเอาการ์ดมาลงในนี้กันตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นมากตื่นเต้นมาก อันนี้ก็คือเป็นแฟ้มล่าสุดที่แบบล่าสุดจริงๆที่เราใช้อยู่นะ คือเราอะเปลี่ยนมาแล้วรอบนึง ตอนแรกเราใช้เป็นอันนี้ใช่ไหมที่เป็นสีขาวที่มีคนถามหากันเยอะมากๆๆว่าน้องคืออะไรหมายถึงว่าน้องซื้อมาจากไหนใช่ไหมก็คือเดี๋ยวจะบอกในคลิปนี้ด้วยคือน้องคนนี้ฮอตมากคนถามเราตลอดแล้วเราก็ตอบตลอดเลย แต่เราก็ยินดีที่จะตอบนะเราก็จะปักให้อีกรอบนึงก็คือเราซื้อมาจากร้าน star underscore 2ครั้งแล้วก็ store นะคะ เป็นร้านแอคม่วงๆนะเราไม่ใช่เจ้าของร้านนะทุกคนแต่ว่า เราซื้อมาจากเราเป็นลูกค้าเหมือนกัน ทุกคนได้ยินเสียงเด็กปะคือแถวบ้านเราในช่วงนี้อยู่ดีก็มีน้องๆที่แบบโตแล้วมาเล่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยได้ยินเสียงเด็กทุกเย็นเลย ส่วนแฟ้มสี่ช่องนี้นะเราก็เอามาเก็บอ๋อลืมบอกคือแฟ้มสีขาวเราเก็บ member อื่นที่ไม่ใช่มาร์คเจโน่เจมินอินจุนนะแต่ว่าสี่ช่องนี้เราเก็บสี่คนนี้ แล้วก็แฟ้มนี้เราไม่ได้มาจากร้านเหมือนกันเราได้มาจาก คนเขาปล่อยต่อ แต่ว่าเราก็ไปทำการ research มาเหมือนกันว่ามีร้านไหนแต่ว่าเราอะเคยซื้อของกับร้านนี้ในแอปส้มนะคะก็คือร้านนี้ เป็นว่าชื่อร้านนี้เลยทุกคนเราไม่รู้ว่าจะออกเสียงยังไงก็คือ JIMINMIMINIE ร้านนี้ที่ขึ้นให้ในแอปส้มนะก็คือเราเคยซื้อของเป็นซื้อไส้แฟ้มกับเขาก็เลยแบบไปเห็นไปส่องมาให้ก็เลยเขามีแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็แต่ว่าไส้แฟ้มเนี่ยก็คืออาจจะไม่ใช่แบบเรานะของเขาจะเป็นด้านอาจจะดีกว่าหรือว่าทุกคนลองหาดูนะแต่ว่าปกก็คือมีแบบที่เรามีเหมือนกัน คือมันมีการ์ดหลายใบมากๆที่ทุกคนอ่ะไม่ได้เคยเห็นเพราะว่า เอ้าแล้วทำไมเราไม่ออกมาคือเพราะว่า เราไม่ได้ F การ์ดเพิ่มใช่ไหมที่เราบอกว่าเราต้องแก้บนอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ F การ์ดเพิ่มแต่ว่าช่วงระยะเวลานั้นอะที่ไม่ได้ลงคลิปไปเราก็มีการ์ดมาใหม่ด้วยนะก็มีหลายๆใบที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลยแต่ว่า อะไรหมายถึงว่าที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเหมือนกันแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ออกมาให้หมดก่อนนะ
I don't get it now. 어디서 뭐
อินจุนใบนี้น่าจะเป็นใบสุดท้ายที่ทุกคนเห็นบนช่องเราก็คือที่แกะแบบที่ไปซื้อใช่ปะเป็นอินจุนใบนี้อันนี้คือใบสุดท้ายแล้วก็ในระยะเวลาประมาณ1 เดือนที่ผ่านมา นี่คือการ์ดที่เพิ่มมายังไม่รวมกับ member แบบเลอร์อะไรเงี้ยที่มีอีกแฟ้มหนึ่งนะ <laughs> คือทุกคน oh my god คือที่มันก็จะมีการ์ดบั้มใหม่ที่เป็น hot sauce แล้วก็รวมถึงบั้มอื่นๆด้วยก็ อ่ะอย่างโน่ใบนี้ก็คือได้มาจากพี่ในทวิตเป็นโน่ฮอกกี้ อันนี้ก็แกะได้เองจีเวลแกะได้เอง แล้วก็อันนี้ก็คือไปแลกมาก็แลกกับพี่คนเดิมนั่นแหละ คือเราแกะได้ก็จริงแต่ว่าเราขายใบนั้น แล้วเราก็เอามาร์คไปแลก อันนี้ก็ซื้อกับพี่ในทวิตก็คือพี่คนเดิม อันนี้ก็แลกมากับพี่คนเดิมเหมือนกัน อันนี้ก็แลกมากับคนในทวิตนะคะ อันนี้ซื้อมาถูกราคาคือราคา Hot Sauce อะช่วงคือไม่รู้ช่วงนี้แพงขึ้นหรือยังแต่ว่าก็ประมาณ100ปลายๆถึง200ใช่ไหมอือฮึอันนี้ก็ประมาณนั้นแหละ อันนี้ก็แลกกับเพื่อนที่เห็นใน G-Well เลยที่เห็นในคลิป G-Well ใครไม่ได้ดูคลิป Unbox บ้านทั้ง2เวอร์ก็ไม่ใช่2เวอร์สิเขาเรียกไงทั้ง Photobook แล้วก็ G-Well Case ก็ไปดูได้นะทุกคนคลิปที่แล้วคลิปที่แล้ว อันนี้ก็ไปแลกมา อันนี้ก็แกะได้เอง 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 อันนี้ก็ซื้อกับพี่ที่รู้จักในทวิต แล้วก็อันนี้ก็ไปซื้อมานะคะ เป็นอินจุนซึ่งอ้วนชอบมากแบบมาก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 อันนี้มีคลิปใน TikTok เราก็คือส่วนเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าจะไปอัพคลิป unbox ใน TikTok ก็แปะ TikTok ไว้ถ้าเผื่อใครอยากไปตามนะ แล้วก็อันนี้ก็ไปแลกมา แล้วก็อันนี้ซื้อมา ตอนซื้อใบนี้คือ ไม่รู้เลยว่ามาร์กอะใบนี้มาจากไหนแต่ว่ามาร์กหล่อมากก็เลยซื้อมา เยี่ยม โอเค เดี๋ยวเราจะ sample ให้ดูว่าการ์ดใส่แบบไหนนะ เราซูมให้เห็นใกล้ๆ ใกล้ไหม ก็ใกล้ที่สุดแล้ว อะ อย่างเช่นใบนี้ ก็คือว่าเนี่ย ถ้าสมมติว่าใส่คู่กับ คือเราใส่การ์ดสองใบ หมายถึงใส่ซองสองชั้น ถ้าใส่แบบซองสองชั้นอะก็จะแบบมีเขาเรียกว่าซองอะเกินออกมาแบบเกินออกมาพอสมควรเลยทุกคนเห็นไหมตรงนี้อ่ะฮะ แต่ว่าถ้าเราใส่เป็นแบบ purple ชั้นเดียว อันนี้คือ purple ชั้นเดียว ใส่ง่ายมาก นี่ พอดีเดะเลยแบบพอดีเดะเลยอะดู โอ้ยดีจัง เดี๋ยวขอใส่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 ก่อนนะ
I don't understand. 어디서 누구랑 있니? 라고 한 번은 물어볼 것도 같은데 you said 멍하니 있다가 돌이켜보면 반복되는 일상에 난 뭔가 더 필요해. Give me kissing, give me kissing. Who? Why you tripping, why you tripping? If you wanna play with me, wanna stay with me, You better come, better come here right now. Keep me guessing, keep me guessing. Why you tripping, why you tripping? If you wanna play with me, wanna stay with me, you better come here now. 널 만나고 이 도시는 눈부시게 빛나 어디든 나를 어린아이처럼 만들었던 마음껏 놀고 싶어 난. 회색빛의 기억을 알록달록하게 넌 물들여 나의 모든 순간 속에 놀러와. See me now, sing it now.
Welcome to my playground.
너와 함께라면 어디든지 hello.
เสร็จแล้วทุกคนนี่ ก็คือหลังจากใส่เสร็จ คือจะบอกว่าน้องสวยมาก คือชัดแบบ เห็นการ์ดชัดแจ๋วมาก อาจจะเป็นเพราะว่าไส้มันชัดมากอะคือมันชัด ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะชัดขนาดนี้ แต่คือ ชัดแบบ ชัดมาก พูดตรงว่าชัดมาก ถามว่าใส่ยากไหมก็นิดนึงนะ เพราะว่าแฟ้มมันแบบช่องมันดูดดูดอย่างเงี้ย คือเราแนะนำให้ใส่ซอง ก่อนใส่ช่องนะ ไม่งั้นเราไม่รู้ว่าน้องจะดูดการ์ดหรือเปล่า แต่ คือดูสภาพแล้วน่าจะดูด หรือว่าอาจจะไม่ดูดแต่ไม่รู้ แต่ว่าตรงเนี้ยคือสุดยอด แต่ว่าน้องสวยมากดู เนี่ยคือถ้าสมมติว่าไม่ได้หาอะไรมาใส่มันก็จะใส่แบบเห็นข้างหลังเลย อย่างเงี้ยเห็นไหมคือคนละหน้านะ แต่คือเห็นทะลุเลย จริงๆเราก็อยากใส่แบบหน้าเดียวแหละ แต่ว่า คือ 48 ช่องอะเนี่ยก็จะครบ 48 แล้วเราใช้ไปประมาณ นี่ 6 หน้า ก็คือ 48 ครึ่งเล่ม ความหนาก็จะประมาณนี้ เราเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาการ์ดทั้งหมดที่เรามีจะลองมาแบบมาใส่มาแกล้งๆใส่ให้ครบจะดูว่า น้องจะเต็มหรือเปล่า นี่คือซองใสที่เราถอดออกมาทุกคนเราไม่คิดว่ามันเยอะจนกระทั่งเห็นซองใสที่เป็นชั้นที่2อ่ะก็คือเยอะก็เยอะจริงๆนั่นแหละ อันนี้เป็นไซส์ขนาด purple นะ ก็จะเก็บไว้ใช้งานต่อ แล้วก็อันนี้ก็คือหน้าปกที่เราทำไว้รอก่อนที่จริงๆอะสั่งสมมติสั่งวันนี้ก็คือทำหน้าปกวันนี้เลย ไม่ได้รีบนะไม่ได้รีบแต่ว่าทำวันนี้เลย นี่ก็คือประมาณนี้ ตอนได้มาก็หมายถึงว่าพอได้แฟ้มมาแล้วก็เมื่อกี้แอบลองใส่ไปดูแล้วว่ามันพอดีไหม เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดู คือใส่ยากนิดนึง แล้วก็เราได้แผลด้วยเห็นไหมเป็นเลือดเลย เพราะว่าการใส่อันนี้แหละทำให้เราเป็นแผล
하다가 멈춘 얘기는 다음에 들려줄게. Shorty, that's you. Welcome to my zone, girl. Let me take your hand. 끌어당겨 closer. 내 옆에 너밖에
โอเคเรียบร้อยนี่ก็คือหน้าตาแฟ้มใหม่ของเรา เก็บซองก่อนนะ ใส่หน้าปกแล้วก็รู้สึกว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมาจิ๊ดนึงแบบนี้เหมือนสมุดเลยแบบเหมือนสมุดมากน้องเล็กแบบเล็กแบบ เล็กมากๆเทียบกับอะไรดี เทียบกับ iPad ไหม นี้เป็น iPad Air 3อะหน้าจอประมาณ 10.5 นิ้ว วางไปทุกคนดู น้องแบบกระปุกกระปิกน้องคือ เท่านี้ คือเท่านี้เองเราไม่รู้จะเทียบกับอะไรอะเทียบกับบั้มแป๊บนึงเทียบกับบั้ม อันนี้คือเทียบกับบั้มนะ เล็กกว่าบั้ม อีกดู เนี่ยเหลือตรงนี้แล้วก็เหลือข้างบน คืออยากจะบอกว่าน้องเล็กกระจิ๋วดิ๋วแบบ จริงๆไม่บอกไม่รู้ว่าเป็นสมุดเก็บการ์ดอะคิดว่าเป็นแบบสมุดเลคเชอร์อย่างนี้โอเคเราภูมิใจเอ้ยเราพอใจมากกับแฟ้มการ์ดนี้แล้วก็จะ ใช้ไปเรื่อยๆเลย หมายถึงว่าตั้งปณิธานไว้แล้วจะไม่เปลี่ยนจนกว่าจะสิ้นปีแน่ๆเพราะว่าน้องราคาแอบแรงก็อยากใช้ให้คุ้มๆอ๋อแล้วก็ตรงนี้ทุกคนจริงๆมันใส่ได้อีกนะคือมันเป็นช่องคือนี้มันเป็นช่องใหญ่เห็นไหมตรงนี้แล้วก็มีช่องอันนี้เสียบอะไรใส่เข้าไปก็ได้ โอเคน้องน่ารักมาก happy มาก สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะป้ายยาทุกคนได้สำเร็จนะทุกคนอย่าให้เราเสียเงินคนเดียวนะ คือเราอุตส่าห์เสียเงินแล้วเราก็อยากให้ทุกคนเสียเงินไปกับเราบ้างเดี๋ยวเราจะขึ้นพิกัดอีกทีนึงแฟ้มตัวนี้ได้จากแอคนี้ แฟ้มน้องขาวคนนี้ได้จากแอคนี้ แล้วก็แฟ้มแบบนี้นะหาซื้อได้จากแอคนี้เลย เราก็คือป้ายยา3สไตล์มากเวอร์เพราะฉะนั้นทุกคนไปเลือกสรรได้เลยว่าทุกคนอยากได้แบบไหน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 กันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วลาก่อนนะคะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะลาไปกับน้องแฟ้มอันใหม่บ๊ายบาย